คุณผู้ชมคะวันนี้เตะตาต้องไปนะคะ พามาชิมเงาะนาสารสดๆนะคะ กันที่ห้างเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะ ช่วงนี้เขามีการจัดงานนะคะ Fruit and Farm ค่ะ ระดมเอาผักผลไม้สดๆ จากสวนเกษตรกรนะคะ มาส่งตรงถึงมือผู้บริโภคเลยทีเดียว งานนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ
งานนี้ถูกใจคนรักผลไม้แน่นอน เพราะเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี ร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่เปลี่ยนลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเป็นตลาดสดจำหน่ายผักผลไม้ขึ้นชื่อเกือบ 20 ร้านค้า ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเนื้องามพันธุ์ดี เงาะโรงเรียนนาสารของดีชื่อดังจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาไม้ผลตำบลเพิ่มพูนทรัพย์ มังคุดสดๆ จากกลุ่มมังคุดแปลงใหญ่อำเภอบ้านนาเดิม สละสวนอาทิตย์ รวมถึงผักสดๆ ผลไม้หลากหลายและสินค้าแปรรูปมากมาย ที่เกษตรกรคัดสรรสินค้าคุณภาพ มาจำหน่ายให้ผู้บริโภคโดยตรงค่ะ
ของกลุ่มฮะ
ของกลุ่มแปลงใหญ่
ของกลุ่มแปลงใหญ่บ้านนาเดิมฮะ
วันวันหนึ่งนี่กี่กิโลคะเงาะกี่กิโล
ตอนนี้กำลังแบบคัดมาโดยตรงว่าจะได้มามากเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับว่าชาวสวนกับเนี้ยจะคัดเลือกมา ถ้าเราคัดเลือกมาโดยที่ว่าเสียก็เราไม่เอามา จะดีกว่าจะ work กว่า โลนึงเหรอ โอ้ยจับเป๊ะเลยนะ
ส่วนราชาผลไม้อย่างทุเรียนงานนี้ก็คัดมาจำหน่ายลูกใหญ่ ๆ ที่คุณผู้ชมเลือกได้เลยนะคะ ว่าชอบเนื้อแบบไหนจะกรอบนอกนุ่มในสุกกำลังดีทางร้านจัดให้ได้หมดเลยค่ะ
เอาเนื้อไปไหนบอกได้บอกได้ เราเลือกคุณภาพให้พอดีกินจะเอานิ่มเอาแข็ง ได้หมดครับ ครับผมนี่จากสวนนาสารครับ ของเรามันเอาจริงๆคือมันไม่ได้เป็น อุตสาหกรรมอ่ะมันปลูกแบบธรรมชาติ ใช่ไหมถามเจ้าของสวน ปลูกธรรมชาติถึงมันไม่ได้เน้นอุตสาหกรรมมันก็เลยว่า คุณภาพดีไง หวานดิ หวานแล้วกินก็ปลอดภัยนะ
ถือเป็นการเปิดพื้นที่ห้างสรรพสินค้าบริการเกษตรกรรองรับผลผลิต โดยเฉพาะผลไม้ขึ้นชื่อที่ออกมาพร้อมกันในช่วงนี้ ให้มีพื้นที่จำหน่ายถึงมือผู้บริโภคโดยตรง จึงได้ราคาดีทั้งสำหรับเกษตรกรและคนซื้อเลยล่ะค่ะ และในอนาคตอาจต่อยอดนำของดีเมืองสุราษฎร์ธานี ไปจำหน่ายที่ห้างเซ็นทรัลสาขาต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาคอีกด้วย
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผลไม้ ดังๆที่แบบลูกค้าส่วนใหญ่รู้จักอยู่แล้ว ออกมามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเงาะนาสารนะคะ แล้วก็ทุเรียนหรือว่ามังคุดหรือแม้กระทั่งอย่างสละอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราก็เลยมองว่าเราเปิดพื้นที่ซึ่งลูกค้าที่เข้ามาที่เราเนี่ย ทุกคนรู้จักผลไม้กลุ่มนี้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็เลย อยากจะให้ลูกค้าได้ซื้อจากเจ้าของเกษตรกรโดยตรงนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าผลไม้ทุกอย่างที่เราเอามาจัดในงาน Fruit and Farm เนี่ยจะเหมาะสำหรับการเป็นของขวัญนะคะ ลูกค้าที่มาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์สามารถซื้อแล้วก็หิ้วกลับไปกรุงเทพหรือว่าไปจังหวัดของเขาได้เลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเราเอาของดีบ้านเรามาโชว์ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ก่อน แล้วโอกาสต่อๆไปเนี่ยช่องทางที่จะเอาของดีจากสุราษฎร์เนี่ยไปโปรโมทที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสาขาอื่น มันก็มีอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานหรือแม้กระทั่งภาคกลางหรือในกรุงเทพนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจงาน Fruit and Farm เทศกาลผักและผลไม้สดจากสวนเกษตรกร มีไปจนถึงวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะคะ และกิจกรรมไฮไลท์ที่คนรักทุเรียนห้ามพลาดคือ การแข่งขันไอศกรีมทุเรียน โดยมีรอบการแข่งขันวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้ วันละ 3 รอบคือ เวลา 13 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา ผู้ชนะรับทุเรียนหมอนทองฟรีกลับบ้านไปเลยค่ะ